สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคลิปพิเศษนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ น้องกอนยูง่วงแล้วนะอ่ะผมจะพาทุกๆท่านนะครับ ไปพบกับหีบสมบัติพิเศษนะครับ หีบนี้จะถูกซ่อนไว้อยู่ตรงข้างหลัง สุดของ Northland Bank นะครับ เป็นหีบสีทองนะฮะอ่ะเราไปดูกันเลย เริ่มแรกนะครับก็เรามาตรงจุด เอ็น พี ซี ที่เป็นเพชรก่อนนะครับ แล้วก็อ้อมขึ้นบันไดขึ้นมานะ เนี่ย ทางนี้จะเป็นทางที่สั้นที่สุดแล้วนะครับ ในการขึ้นไปที่ Northland Bank นะ โอเค เข้าไปข้างในกันเลย เอาล่ะตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าเคาน์เตอร์แบงค์นะ เราไม่คุยกับเขานะ เราไปข้างหลังเลยนะ นี่ครับ อ้อมอ้อมขึ้นมา อ้อมขึ้นมา โอเค ทีนี้เราเจอหีบนี้แล้ว เปิดเลย ได้อะไรล่ะ โอ้โห สองแสนโมลานะครับ สุดยอดเลย นี่สำหรับใครที่กำลังร้อนเงินอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะไปฟาร์มเงินที่ไหนนะ แนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับผม รับรองได้เลยว่าสามารถที่จะเอาไปอัพอะไรได้อีกสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะ
Next on the agenda.
อ่า ตอนนี้เราก็ได้ทำการหลอยหีบในแบงค์ไปเรียบร้อยแล้วนะ โดยที่เคาน์เตอร์แบงค์เขายังไม่รู้เลยนะครับ ว่าเราไปแอบฉกมาเรียบร้อยแล้ว อืม เราต้องรีบไปก่อนที่เขาจะรู้ตัวแล้วนะ <laughs> อ่ะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็ชื่นชอบกดติดตาม Subscribe ได้ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ